ว้าว เห็นแล้วต้องรีบเข้ามาดูนะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ชื่นชอบการออกกำลังกายต้องระวังให้ดี สัญญาณต่อไปนี้นะคะ อาจจะบอกว่าคุณอาจจะมีภาวะข้อหลวมหรือข้อกล้ามเนื้อที่มันยืดหยุ่นเกินไป หรือคุณยืดกล้ามเนื้อมากเกินไปค่ะ อาการอย่างแรกเลยนะคะ คือจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อง่าย 2 ล้าง่าย 3 บาดเจ็บง่าย 4 เวลาเราเทรนหรือเราออกกำลังกายอ่ะทำไมกล้ามเนื้อมันดูขึ้นยากจัง เทรนยากจังกว่ากล้ามเนื้อจะขึ้น ต่อมานะคะ มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตามข้อต่อต่างๆ หรือดูแบบเฮ้ยเรายืดหยุ่นได้เยอะกว่าปกติ อาการเหล่านี้อย่าชะล่าใจนะคะ พอตุ๊กมีเคสหนึ่งนะคะ น้องอ่ะตีแบดออกกำลังกายด้วย weight training เป็นประจำนะคะ แล้วน้องเนี่ยจังหวะที่เขาง้างมือตีลูกเนี่ย ปรากฏว่าไหล่หลุดดังโป๊กเลย แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปช่วยนะคะ ทันใด